ความลับแห่งธรรมชาติ ถั่วลายเสือแม่ฮ่องสอน ชื่อทางการคือ ถั่วลิสงพันธุ์กาฬสินธุ์สอง ปลูกด้วยกรรมวิธีเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ ดินภูเขาที่อุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุ หล่อเลี้ยงด้วยน้ำสะอาดจากธรรมชาติ ทำให้ฝักถั่วยาว สวย ลายร่องลึก แต่เปลือกบาง เยื่อหุ้มเมล็ดสีขาว พาดทับด้วยลายขีดม่วง คล้ายลายเสือโคร่ง เมล็ดอวบเต็มฝัก รสชาติหวาน มัน เป็นเอกลักษณ์ ได้รับการขึ้นทะเบียนสินค้า เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ถือเป็นหนึ่งในสินค้าที่สร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรชาวแม่ฮ่องสอน สนใจติดต่อได้ที่ร้านเฮ็ดก้อเหลว